ลืมปู่เพิ่นอ้วนพระอาจารย์
อืม
เลขนะนั่น518เพิ่น
ครับผม
บัดนี้หลังจากอันปู่ฝันแล้วปู่ก็เลยหูเมือ
อืม
บัดนี้ปู่รถถ่าไม่อ่อยแล้วก็
อืม
บ่เห็นโทรมาเพราะว่านั่น เราก็ถือว่าปู่เม็ดเดียวเลยที่
ครับ
มันบ่เคยฝันซ้อนมาล่ะ
ครับผมสการครับปู่ครับ มาตามปู่เม็ดเดียวครับ FC ครับ แต่ว่า งวดที่แล้วพลาดเนาะปู่
ปู่บ่ได้นั่นว่าผ่านหรือบ่นั่นต่อเพราะว่าเดือนนั้น
มันเป็นปีใหม่
มกรา มกรานั่นอันพูดอะไรเป็นเดือนเนี่ย
อ๋อ
มกรานั่นคันมันพลาดอัน เดือนมกรานะเดือนแรกนะ
อ๋อ
ครับ
รู้สึกว่าเลขปู่อัน มันจะไปครึ่งบ่ครึ่งหมดละ
โอ้ครับผม
อืม
10 ไอ้24งวดนี่สงสัยสิประมาณ10งวดนะย่างเขา
โอ้คันเขาเนี่ยประมาณ10
คันมันบ่พลาดเดือน
เออ
ไอ้เดือนมกรานะ
ครับผม
ครับ
มันก็พลาดเนี่ย มันก็เป็นเลขความฝันเพราะว่าเลขปู่ไปแล้วร้อยไอ้
<laughs> ครับผม อืม
แต่ว่านั่น แม่อ๋อยแล้ว
อืม
วันที่18เราโทรมา
ครับ
อ๋อ
เอาความฝันปู่นั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
โอ้
อัน
หลังไม่ออกมือหนึ่งหมอพ่อ
วันที่ 18หลังเลขออกอ่ะ
อ่า
ครับผม
กับวันที่17ปู่ก็ฝันคือ
โอ
โอ้ค้รับ
โอ้ ปูฝันจะวัน
น้ำขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ไอ้วันที่ 17นั่น
อืม
อืม
มือเลขออกขนาดนี้มือแรง
ครับ
ปู่รถ ไอ้มานอนอยู่กับติดหลังนี้
ครับ
ครับ
ย้ายมาลงมานี่วันที่18บอกปู่
วันที่ 17
วันที่17
งามแรง
มืออันไอ้
เมื่อเลขออกพอดี
เลขออกแล้ว
โอ้
เลขออกแล้วอันประมาณนั้นไอ้บ่รู้จักเลขออกเกี่ยวเป็นเวลาเท่าไหร่บ่รู้จัก
ครับผมอืม
อ่า
มาเนี่ย ประมาณ5 โมงน่ะปู่ลงมา
อืม
เป็นพระเป็นนั่นน่ะมันลงมาแล้วแต่ว่ารูปนี่ยังบ่ได้เอาลง
อืม
ครับ
มา
ครับ
อืม
บาดนี้ปู่ก็เลย มันมีคนบ้านใหม่ล่ะแย่ตู่เพิ่นตายแล้วเพิ่นยังบ่ได้กระดูกกระธาตุนะ
ครับ
ครับ
มันอยู่ในช่วงปีใหม่บัดนี้เพิ่นนั่น เพิ่นละมาบอกอันปู่ว่าจังซี่ล่ะ ปู่กุฏิปู่นั่นเลขที่26เด้อว่าซั่นนั่นน่ะกระดูกแล้วหั่นเด้
เออ เอ้ายังอยู่นี่อยู่บ่ปู่
นั่นน่ะ เอ้าอยู่ในตัวเพิ่นตายแต่ช่วงปีใหม่เพิ่นเลยมาฝากปู่ไว้
ครับอืม
ครับ
โอ้เพิ่น
กระดูก อยู่นี่พี่น้อง
เพิ่นเพิ่งเสีย
กระดูกอยู่นี่แล้ว
เออ
เพิ่นเพิ่งเสีย
เพิ่นเพิ่งเสียวังช่วงปีใหม่บัดนี้เพิ่นย่านมันนั่นข้ามปียังอันอะไรบ้านนอกเพิ่นไล่ไอ้อิหยังบ่รู้จัก
ครับครับครับเพิ่น
ครับผม
เพิ่นไล่ไอ้
ยอมความผ่านปี
ตามวิธีทางเพิ่นล่ะ
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นเล่าว่าเอามาฝากปู่ไว้เพิ่นตอนนั้นปู่อยู่ทางกุฏิหลังอันห่างๆนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เลยมาไว้นี่บ่ได้อันบ่ได้ปู่หรอกคนก็อันปู่เลยมานอนอยู่นี่มื้อวันที่17น่ะ
ครับ
อ่า
บัดนี้ปู่รถฝัน ย่ำคืนน่ะ ปู่เราฝันว่าคือยังหมดยายตู้นี่ล่ะ
อืม
พาหมู่มาร่วมสวดมนต์กับปู่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
มาเนี่ยมันเรามีอันผู้ชาย4คน เป็นหญิง4คน
อืม
มันสวดมนต์น่ะ
ครับผม
ร่วมสวดมนต์ ให้ว่าโยม8คนน่ะไป
ครับ
มันนี่สวดมนต์ได้แล้ว มันนี่ยายตู้เพิ่นเรากราบเมื่อเลขที่ปู่เนี่ย26ได้ป่ะ
อืม
26
กุฏิใหม่นี่บ่ปู่
ผู้ที่ลังไม่นะผู้ยานนั้นผู้ได้เขียนไว้เพราะว่าเลขอันขันไว้26นี่
โอ้ ครับ
มันจะเป็นกุฏิเลข26ตลอด
ครับ
ครับ
อันกุฏิหลังนี่ยายตู้เราตั้งให้ที่ไหนก็บ่รู้จัก
ครับ
แต่ว่ากันไอ้กำหนดเพิ่นนั่นน่ะสร้างให้นะ
อืม
อันดับแรกนะก่อนปู่จะได้มาอยู่นะ
อืม
ครับครับ
อื ม
อันตอนนั้นปู่อยู่ปราสาทอยู่
ครับ
บ้านนี่รถอัน วันที่อัน18ตื่นมาวันที่18
ครับผม
แม่อ้อยรถอัน แม่อ้อยหลมมาอันโทรมาถามว่าปู
อ่า
ฝันว่าจังไดเพิ่นปู่ก็เลยฝันแบบที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นล่ะ
ครับผม
บ้านนี้พอดีแล้วล่ะบัดนี้ถ้าเยอะสะท้อนอันโทรมาหลายอยู่
อืม
อืม
บ้านนี้ละ หลังจากนั้น หลังจากปู่เล่าว่าให้แม่อ้อยฟังแล้ว
ครับ
ประมาณเที่ยงนี่แหละ
ครับผม
ไอ้พระอยู่นี่อันมัมพดเราว่าซั่นน่ะปู่ว่าซั่น อันลูกน้องปู่อัน ไปแล้วว่าซั่น
อ๋อ
อืม
ไอ้ เสียเหลิมเราตายนั่นเราเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ปู่หลดอันเพิ่นเราว่าเสียเหลิม เราอันเกิดเราเกิดอุบัติเหตุกันวันที่18อันตอนเที่ยงน่ะ
ครับ อ๋อ
บ้านนี้รถอันพอดีอัน
อืม
ยามมื้อแลงมาบัดนี้ปู่ก็เลยไปสวดเพิ่นนิมนต์ไปสวดอันงานเล่าน่ะ
สวด สวดอภิธรรม
บัดนี้ต่อมา
ครับ
ยามคืนวันที่18น่ะ
ครับ
อืม
ปู่หลบฝันว่าเรามาหาปู่
ครับผม
อ๋อ
แล้วเราว่าปู่ว่าซั่นอันเลขผม518เด้อ
โอ้ครับผม
ว่าซั่นแล้วมาบอกนะ
โอ้
อืม
เลขเล่านี่บ่อันในความฝันนั่น
อ่าครับผม
แต่มันเราฝันต่อเนื่องผมบ่เคยฝันต่อเนื่องจักเทื่อคือฝันที่เราจบมันนะ
อืม
ครับ
ครับ
บัดนี้เราหลดตายบัดเนี่ยแล้วเรามาบอกว่าเลขอัน
ผม อืม
เลขผม518เด้อนะ
อ๋
ครับ
เราตายวันที่18
อ
โอ้
เราตายวันที่18อัน
ครับ
ไอ้ยังก็เว้นที่เราตายแล้วเราไปงานนั่น
อืม
ไอ้บ้านน้องเส้นต่อของไอ้ท่านพระครูร่องแกงน้ำอำเภอนั่นล่ะ
ครับผม แห่งว่า
ไอ้
เพิ่นตายใหม่ๆเพิ่นเลยมาบอกเลขปู่เลย
ก็ตายมาบอกมือนั่นแล้ว
ครับ
นั่นเราเป็นลูกศิษย์ปู่ได้อัน
อ่า
อืม
ปู่มาอยู่นี่ได้8 ปีหรือ9ปีย่างเนี่ย
ครับอืม
ปู่เขามาอยู่นี่เราก็ติดตามปู่มาตั้งอยู่ภาษาพุ่นนะ
โอ
ครับผม้ ม
บ้านนี้พอดีนั่นเด้อันนั้นอันไหนบ้าน
กระดูกเพิ่นบ่ครับ
บ่อันนั้น
มือ
มันเมื่อเราตายเนี่ยวันที่ 18
มือเราตาย ครับ
อืม
ไอ้คืน8ค่ำเดือน
โอ
2ปู่จดรายละเอียดไว้ที่เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ปู่คนแรกในนั้นในหมู่บ้านน่ะ
้ ครับผม โอ
ครับ
แล้วเราตายวันที่18มาเนี่ยวันที่18นี่อันเป็นให้บุญแล้วล่ะบัดนี้ปู่เรามานอนบัดนี้แม่อ้อยหลดบ่โทรมาโอ้ย
้ อืม
อัน ถ้ายาโสธรอันแต่ว่าเราซื้อไว้อหย่างบ่ปู่จำบ่ได้แล้วเราโทรมา
ครับ อืม
ไอ้ปู่ก็เลยฝากคำเว้า
ครับ
อืม
อันปู่หลดอันแปลกอยู่อัน เดือนกุมภาพันธ์นี่ปู่สองปู่ฝันสองครั้งเลย
โอ
ครับ
ครั้งที่หนึ่ง
้
อืม
อันฝันนั่นฝันว่ามาขึ้นกุฏินี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ซีเมนต์นั่นไอ้ซุ่มเพิ่นสร้างกุฏิน่ะปู่ก็บ่รู้จักเนาะ
ครับผมอืมอืม
ไอ้เพิ่นมาสร้างกุฏิบัดนี้ปู่หล่นย้ายก็บ่ได้เพิ่นมาร่วมสวดมนต์ขึ้นบ้านใหม่นะ
ครับผม
ครับครับ
ก็ไอ้ก็รวมไปที่คล้ายๆพอสบายนะ
ครับผมอืม
มานี่พอดีหลังจากไอ้ขึ้นบ้านใหม่แล้วบัดนี้ ปู่ก็ได้นอนนี่นะ
อืม
ไอ้ปู่ก็มาฝันว่าขึ้นบ้านใหม่แล้วบัดนี้ย้ายอันนั้นอันซุ่มเปียกคนนั่นล่ะ
ครับ
ปู่จำไว้เด้อบ้านเลขที่อันกุฏิปู่เนี่ย
อืม
อืม
26ว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็เลยหูเมื่อแล้วปู่ลงมาเขียนไว้อย่างมันหลง
อืม
บัดนี้ตื่นมาเช้ามาอันนั้นยามคืนในวันที่17เนี่ย
ครับผมอืม
บัดนี้ตื่นมาเช้ามาวันที่18บ่
อืม
บัดนี้ทั้งอันบ้านนอกสันต่อเพิ่นเราเป็นงาน
อืม
บ้านนี้นั่น เสียเลยผู้เป็นสร้างกุฏิหลังที่มันพังนะ
ครับ
ครับผม
แล้วเราไปร่วมงานขากลับแล้วเราเกิดอุบัติเหตุ
โอ
อืม
บัดนี้ไอ้
้
เพิ่นเราว่าปู่ว่าซั่นอัน ลูกน้องปู่ไปแล้วว่าซั่น
โอ้
มาเนี่ยเรา
ครับผม
พอดีอันไอ้โดนเติบเพิ่นก็เลยอัน
อืม
ไอ้ อดีตกำนันเก่าอันนั้น อ้ายเล่าอันล่ะ
ครับผม
มาส่งว่านั่น พ่ออันนั้นเฉลิมแต่ว่าเราซื้อชูโชคนะซื้อเหรียญเราซื้อเฉลิม
ครับผม ครับ
พอเริ่มอัน เราเสียแล้วเด้อเพื่อนอันนี้มันปูต่อเราเด้อเพื่อนบัดนี้มื้อแรกไปอัน
โอ้
ไอ้งานเล่าแนวเพิ่นปู่ก็เลยไป
ครับ
อันให้บุญเทื่อแรกนะตอนที่คนแท้เงินนะ
ครับผมอืม
บัดนี้พอดีมาน่ะปู่หล่น ก็ตกใจนะก็บ่ตกใจนะก็ที่ต้นแจอยู่
ครับ
คือจังซี่อันนั้นผู้อัน ช่วงอันพ.ศ. 66นะ
อืม
ไอ้มันมีช่วงหนึงอัน เราเคยมาขอเลขน้ำผู้นะผู้ให้
ครับ
อืม
530มันออก530แล้วก็มาถือ
ครับ
เออ
บานเนี่ยต่อมาเนี่ยผู้เรามาให้อัน53กับ
อืม
อืม
11แล้วก็มาถืออีก
โอ
แต่ว่าเลขไปให้ถืออยู่ดิ
้ ครับ
บานนี้ต่อมาผู้ให้76เม็ดเดียว
อืม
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 แล้วก็มาถืออีก
โอ
อืม้
บานนี้แล้วเราว่าที่แรกว่าสิซื้ออยู่ได้ปูเพื่อน
อืม
มือสิซื้อ ผมละมักตัวไม่พ่ท่าน ผมก็เลยถิ่มของปูพ่ท่านสามครั้งบัดนี้ปูเบิ่งดวงให้แน่พ่ท่านละว่าน่ะ
<laughs> เออครับผม อืมเออครับ
ครับ
อืม
บัดนี้ปูก็เลยเบิ่งดวงให้แล้วเลยบอกว่าเอ้า
ครับผม
พอเหลิมมาแล้วนั่นพศ66เนี่ย
อืม ครับ
อายุไขเจ้าอันค่อนข้างจะอันตรายดีเพราะฉะนั้น้
โอ
ไอ้ ช่วงที่เขาพรรษาน่ะเราป่วยหนัก
ครับ
แล้วเรามาเล่นน้ำผมเนี่ยเรามาสมือดิ
อืม
เราว่านั่นปู่อ้วน เราบ่ค่อยกันปู่แล้วกันพระอาจารย์นะพระอาจารย์ ผมสงสัยสิได้ ตายก่อนอาจารย์นะเพราะฉะนั้น
เออ
เราบ่มีแรงในร่างกายแล้วเรามัน
ครับโอ้คนแห่งเว้าเราเว้าเป็นลางสังหรณ์อยู่
ครับ บานเนี่ย
อืม
เราเลยว่าเบิ่งดวงให้
ครับ
เบิ่งดวงให้ผมแน่มาท่าน
ครับผมอืม
มาในปู่ก็เลยเบิ่งดวงให้
อืม
เลยทายว่าพ.ศ. 66เนี่ย
อืม
แล้วว่าเราสิป่วยตายนะ
ครับผมโอ้
โอ
มาใน
้
ปู่ก็เลยไล่ไปไล่ไป เจ้าบ่ได้อันไอ้พ.ศ. 66เนี่ยเจ้าปลอดภัยดีอยู่แต่ว่า
โอ
อืม้
50-50ที่สิตายนะ
เออ ครับผม
บานนี้เจ้าเกิดเดือนมีนามันบ่บานนี้ปู่ก็เลยว่ามกรากุมภามีนาเนี่ยมันเป็นพ.ศ.ใหม่แต่มันมาพ.ศ.
ครับ
67น่ะ
อืมครับผม
เจ้าบ่ได้ป่วยตายดอก
โอ
เจ้าสิไอ้
้
คันบ่ตายก็อัน พิการนั่นล่ะด้วยยานพาหนะ
โอ
อื้ ม
ผู้ว่าน่ะ
ปูเคยทำนาย
ครับผม
ระวั
ไว้
งเดือนมกรากุมภามีนาแล้วเกิดเดือนมีนาน่ะ
ครับผม
บาดนี้นั้นระยะไอ้3 เดือนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนั้น
อืม
อันมกราเนี่ยเจ้าต้องมาสวดมนต์นำปู่อย่างต่ำ3 มื้อ
อื
อืม
ไอ้
ม
เรา
ครับ
บ่มาสวดนำ
โอ้
เราโหลด เอาอัน เราโหลดมาให้ไอ้ปู่สวดแบบที่อันนั้นสวดให้คุณนั่นน่ะ
ครับผม
มันได้แค่นั้น มันบ่ถึง 50% นะ
เม็ดเดียวครับ
ประมาณ 10-20%